วันนี้เราจะพาไปดูการฝึกที่เรียกว่าหมู่ตอนหมวดของกองพันพัฒนาที่สองกันครับ การฝึกจะเป็นยังไงเกี่ยวข้องกับจิตอาสาอย่างไร ตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาประชาคมบ้านบูตาน ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา การฝึกหมู่ตอนหมวดของกองพันพัฒนาที่สองจะมีรูปแบบการฝึกที่แตกต่างจากหน่วยทหารทั่วไป โดยจะเป็นการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลในการลงไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ชุดเสนารักษ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆ โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้กับวัดและชุมชน ชุดช่างไฟฟ้า ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นพัดลม หม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน ชุดสัตวแพทย์ให้ความรู้ในการรักษาเบื้องต้น ชุดรถครัวสนามทำอาหารให้กับกำลังพลและชาวบ้าน การอบรมพิเศษจากนายสมาพร กุลบุตร
ผสมลงไป
ปราชญ์ชาวบ้าน เรื่องการเพาะพันธุ์ปลา
ตัวยาแล้วหนึ่งซีซีแล้วครับ ที่ท่านเห็นเหลืองๆเนี่ยอันนี้ผมใส่ลิโพกระทิงแดงลงไป นี่เรือยาว เรือยาวมาพูดครับ เรือยาวครับหมอทหารนี่มือนิ่มมากนะครับ เข็มแรกที่ฉีดไปเนี่ยเป็น เป็นการ การอะไรนะ เข็มแรกเนี่ยการว่าไม่แสบ พอเข็มสอง
การฝึกหมู่ตอนหมวดของกองพันพัฒนาที่สองจะเป็นการฝึกเพื่อให้กำลังพลเกิดความคุ้นเคยในการปฏิบัติงานหลังเกิดภัยพิบัติเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ เมื่อเกิดสถานการณ์จริงกำลังพลจะสามารถลงพื้นที่แล้วเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันที